สวัสดีครับ ขณะนี้เวลา 6 โมงเช้านะครับผม ที่เห็นขาวๆนะครับ ก็คือหมอกกันนั่นเองนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่จุดชมวิวเขาค้อเพชรบูรณ์นะครับ เป็นจุดทะเลหมอกนะครับที่สวยมากเลยนะครับผม ถ้าอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่จุดชมวิวกันเลยนะครับผม สวัสดีครับ พบกับรายการ PBM star อีกแล้วนะครับ ตอนนี้เรากันอยู่กันที่เขาค้อนะครับผม ถ้ายังไงนะครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวไหนกันต่อนะครับ ก็รอติดตามชมกันได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับผม ไปครับ สวัสดีครับ ผม BM นะครับ ส่วนนี้น้องอิงฟ้านะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ทะเลหมอกเขาค้อนะครับผม ถ้าอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมกับอิงฟ้าจะพาไปเที่ยวเขาค้อกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ เราเดินมานะครับ ก็เจอน้องๆชาวเขานะครับ ที่มาขายของนะครับ ก็ไม่พลาดกับน้องอิงฟ้า น้องอิงฟ้าก็ได้เลือกแล้ว1ชิ้น น้องอิงฟ้าชอบกระเป๋านะครับ ตอนนี้ก็ช่วยพี่ๆเขาซื้อกระเป๋านะครับ ถ้ายังไงนะครับ ใครมานะครับ ก็ช่วยน้องๆเขาซื้ออุดหนุนกันได้นะครับ จะมีน้องชาวเขาเดินขายนะครับผม ครับ ถ้าใครอยากมานะครับ เราเจอหมอกสวยๆนะครับ ก็จะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ เพราะว่าอากาศชื้นนะครับ ยังไงวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูบรรยากาศวิวสวยๆ เก็บภาพมาฝากกันทุกคนนะครับ ไปกันเลยครับ นี่นะครับ ตอนที่เรามาถึงนะครับ ก็เป็นเวลาประมาณ 7 โมงเช้านะครับ ก็ยังหมอกเยอะอยู่นะครับ หมอกก็จะมีไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ 7-8 โมงนะครับ นี่นะครับ อันนี้ด้านล่างก็จะเป็นแบบอยู่ลึกลงไปนะครับ เป็นเหมือนหน้าผาลงไปนะครับ ก็จะมีเป็นร่องของความชื้นนะครับ เป็นจุดชมวิวที่ทำให้มีหมอกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันต่อนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของขายนะครับ ก็จะมีเนี่ยพวกของเมืองหนาวนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นผัก ก็จะมีพวกเครื่องนุ่งห่มพวกของเกี่ยวกับอุปกรณ์หน้าหนาวหรือว่าบนเขานะครับ
แล้วก็มีอย่างหนึ่งค่ะคนสวย
หัวใจ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นรถของนักท่องเที่ยวนะครับที่มาจอด สำหรับมาจอดถ่ายรูปนะครับก็จะเป็นจุดชมวิวครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นที่ขายของทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ประมาณ 7:30 นครับยังไม่ 8 โมงแต่ก็ หมอกยังเต็มอยู่นะครับแต่แดดเริ่มมาแล้วครับ แต่ถ่ายรูปอะไรก็ยังดีอยู่นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับส่วนเมืองเพชรบูรณ์ก็จะเป็นเรื่องมะขามนะครับผม เพราะว่ามะขามจะเป็นของขึ้นชื่อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเขาค้อก็จะเป็นก่อนถึงตัวเพชรบูรณ์นะครับ ครับผมอันนี้ก็จะเป็น ที่สำหรับขายของทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหมนักท่องเที่ยวก็จะมาซื้อของกันนะครับส่วนฝั่งหนึ่งก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็เป็นที่จอดรถนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นขายของทั้งหมดเลย ไปนะครับเดี๋ยวไปดูที่อื่นกันต่อนะครับเพราะว่าตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายที่อื่นให้ทุกคนดูกันต่อนะครับผม
EP 2นะครับเราไปเจอกันที่รายการครูซ่าพาลุยนะครับผม เราจะพา น้องๆนะครับไปที่สวนไดโนเสาร์กันนะครับพาเด็กๆไปเที่ยวได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อให้ผมด้วยนะครับ